มีหนังสืออยู่เล่มหนึ่งนะครับที่ผมเนี่ยได้ใช้หลักการในหนังสือเล่มนั้นโดยบังเอิญนะครับไม่รู้มาก่อนเลยว่าหนังสือเล่มนี้มันคืออะไรหนังสือเล่มนี้มันสอนเกี่ยวกับอะไรนะครับแต่ว่าหลักการในหนังสือเล่มนี้ผมเนี่ยเรียนรู้ได้โดยบังเอิญนะครับแล้วก็ ด้วยการเรียนรู้แบบบังเอิญนั่นแหละทำให้ผมเนี่ยเป็นเจ้านายตัวเองในวันนี้เลยนะครับเดี๋ยวมันมีพูดอะไรบ้างเนี่ยเดี๋ยวจะมาอธิบายให้ฟังนะฮะว่าหนังสือเล่มนี้เนี่ย The Digital Minimalist เนี่ยสอนให้เราสอนให้ผมสอนให้คุณเป็นเจ้านายตัวเองที่มีความสุขได้อย่างไรนะครับก่อนอื่นเลยเนี่ยหนังสือเล่มนี้นะครับเขียนโดยคุณคาร์ลนะครับนิวแมนเอ้ยคาร์ลนิวพอร์ตนะครับขอโทษทีนะฮะคาร์ลนิวพอร์ตนะครับซึ่งเขาเนี่ยเป็นนักนักวิเคราะห์นะครับนักวิจัยนะครับเขาก็เป็นคนรุ่นเก่านะครับกึ่งใหม่ที่ไม่ได้ปฏิเสธเทคโนโลยีสมัยใหม่แต่ก็ไม่ได้ยอมรับเทคโนโลยีสมัยใหม่เข้ามาในชีวิตแบบเยอะแยะมากมายนะครับทีนี้เขาไปอ่านงานวิจัยอยู่งานหนึ่งครับซึ่งงานวิจัยนั้นมันบอกว่าในยุคปัจจุบันนี้นะคนที่อายุราวๆประมาณ ยี่สิบสี่ ปีลงไปเนี่ยนะครับก็คือกลุ่มบุคคลนะครับที่เกิดขึ้นมาในยุคที่เทคโนโลยีเนี่ยมันเจริญเติบโตนะครับมีความก้าวหน้าเกิดมาในยุคที่เราติดสมาร์ทโฟนเป็นสังคมก้มหน้าเรียบร้อยแล้วนะครับนักจิตวิทยาแล้วก็จิตแพทย์เนี่ยนะครับเขาบอกว่าคนที่เกิดในช่วงเนี้ย ประหลาดมากคือ มีแนวโน้มเป็นโรคซึมเศร้ามากกว่าที่โลกใบนี้เคยเกิดมาทั้งหมดเลยนะครับทุกยุคทุกสมัยทุกประวัติศาสตร์ที่มนุษย์ผ่านมาเนี่ยยุคดิจิตอลเนี่ยเป็นยุคที่คนรุ่นใหม่เป็นโรคซึมเศร้าและไม่มีความสุขในการใช้ชีวิตไม่มีความพึงพอใจในตัวเองมากที่สุดเท่าที่เคยมีมาเลยนะครับแล้วสถิติเนี่ยมันไม่ได้คงที่นะมันค่อยๆเพิ่มขึ้นไปเพิ่มขึ้นไปจนคุณคาวเนี่ยเขาสงสัยว่าอะไรเป็นสาเหตุที่ทำให้คนรุ่นใหม่ไม่มีความสุขนะครับมีอยู่วันหนึ่งเขาได้ไปฟังดารานักแสดงหรือว่าผู้ที่มีชื่อเสียงอยู่คนหนึ่งเนี่ยเขาออกมาให้สัมภาษณ์ในรายการโทรทัศน์เขาบอกว่าการเล่นโซเชียลมีเดียการใช้ชีวิตบนอินเทอร์เน็ตการเข้าไปดูไลฟ์สไตล์ของคนอื่นมากจนเกินไปทำให้ชีวิตของเขากำลังพังทลายคุณคาวเนี่ยนะครับเขาก็เลยเริ่มต้นศึกษาวิจัยนะครับว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยมันมีข้อดีมีข้อเสียมีอิทธิพลด้านบวกและมีอิทธิพลด้านลบอย่างไรกับชีวิตของมนุษย์กันแน่นะครับ ทีนี้ผมขอเล่าเรื่องของชีวิตตัวเองสักหน่อยนะครับว่าตอนอ่าตอนที่สมัยผมยังทำงานเป็นพนักงานประจำเนี่ยเพื่อนๆทุกคนของผมเนี่ยนะครับเขาก็มีความฝันว่าวันหนึ่งเขาก็อยากจะเติบโตในหน้าที่การงานอยากจะมีรายได้มากยิ่งขึ้นเพื่อที่จะได้มีเงินไปจับจ่ายใช้สอยซื้อสิ่งของที่ตัวเองต้องการมากยิ่งขึ้นนะครับแต่ว่า ไม่ใช่ทุกคนที่ถึงฝั่งฝันในออฟฟิศเนี่ยมีราวๆ สิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับของพนักงานทั้งหมดเท่านั้นเองนะฮะที่สามารถทำฝันของตัวเองให้เป็นจริงได้แล้วก็มีรายได้จากอาชีพส่วนตัวอาชีพเสริมนะครับมากกว่าเงินเดือนประจำนะครับคือผมก็สงสัยนะฮะว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนที่เป็นพนักงานประจำที่ต่างฝ่ายต่างมีความฝันเนี่ยเมื่อมาอยู่รวมกันแต่ไม่สามารถทำความฝันของตัวเองเนี่ยให้มันสำเร็จได้นะครับจนกระทั่งผมลาออกจากงานแล้วผมก็เจอสภาวะที่ แม่เป็นมะเร็งนะครับแล้วผมก็คือตอนนั้นเนี่ยเงินเดือนเดือนสุดท้ายนะครับที่ผมได้รับก็คือ สองหมื่นสี่พัน บาทนะครับซึ่ง สองหมื่นสี่พัน บาทเนี่ยมันไม่เพียงพอนะฮะที่จะทำให้ผมเนี่ยสามารถเอาไปใช้สิ้นเปลืองได้ผมก็เลยใช้โทรศัพท์มือถือนะครับ Windows Phone นะฮะโดยที่ผมเนี่ยใช้ระบบเติมเงิน คือใช้เติมเงินไม่ใช้รายเดือนไม่ใช้อินเทอร์เน็ตเลยนะครับไม่มี สามจี ใช้ด้วยนะฮะเพราะว่าจะได้เป็นการประหยัดเงินนะครับแล้วผมก็จะได้มีเงินเนี่ยไปใช้จ่ายในด้านอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับปรากฏว่าตอนที่แม่ของผมเนี่ยเป็นมะเร็งนะฮะแล้วผมต้องไปโรงพยาบาลกับแม่คือตอนนั้นเนี่ยลาออกจากงานนะครับการไปโรงพยาบาลกับแม่ของผมเนี่ยหลายคนเนี่ยคือก็ไม่รู้จะทำอะไรนะฮะก็หยิบมือถือขึ้นมาสไลด์เล่นแต่ของผมเนี่ยโทรศัพท์มือถือไม่มีอินเทอร์เน็ตเพราะฉะนั้นเราก็ไม่สามารถทำอะไรได้สิ่งที่ผมสามารถทำได้เพียงอย่างเดียวก็คือการนั่งเฉยๆครับการนั่งเฉยๆเนี่ยมันก็เบื่อแล้วสายตาของผมก็เริ่มสอดส่องไปดูคนไข้คนนู้นหุยคุณป้าคนนู้นทำไมป่วยเป็นโรคนี้ดูแก่จังดูเหนื่อยจังหุยทำไมคุณลุงคนนี้ดูลำบากจังดูไปดูมาก็เริ่มชวนนะครับ ชวนผู้อาวุโสนะฮะในโรงพยาบาลคุยนะครับชวนป้าแม่บ้านนะฮะชวนคุณป้าที่นั่งข้างๆที่รอคิวรักษาอยู่เนี่ยว่าเออเนี่ยทำไมถึงเป็นอย่างนี้ชีวิตเกิดอะไรขึ้นนะครับและตอนนั้นเนี่ยผมก็รู้สึกว่าตัวผมเองเนี่ย ได้ connect กับผู้คนแบบมีประสิทธิภาพจริงๆซึ่งพอได้มาอ่านหนังสือเรื่อง Digital Minimalist เนี่ยนะครับเขาบอกว่าโลกโซเชียลทำให้เราสามารถ connect กับคนอื่นได้แต่หัวใจในการสื่อสารกับคนอื่นนั้นเรากลับไม่ได้ใช้มันเลยครับคือเราสามารถ connect เชื่อมโยงกับผู้คนได้แต่เราไม่สามารถใช้จิตใจของเราในการสนทนากับผู้คนได้ เออพอมาฟังดูอย่างนี้ก็จริงเอาอย่างนี้นะปัจจุบันเนี้ยคุณมีเพื่อนใน Facebook ในโซเชียลมีเดียเนี่ยกี่ร้อยกี่พันคนไม่รู้ล่ะแต่คำถามคือบุคคลเหล่านี้มีความสำคัญในชีวิตของคุณหรือเปล่าหรือเขาเข้ามาเกี่ยวข้องปฏิสัมพันธ์กับคุณในชีวิตจริงหรือเปล่าคำตอบคือ มันก็อาจจะมีบ้างแต่ก็อาจจะไม่เยอะเท่ากับ friend นะครับใน Facebook ใช่ไหมครับคุณคาวเขาก็บอกว่าความจริงแล้วมนุษย์เราเนี่ยไม่จำเป็นนะฮะไม่จำเป็นที่ต้อง connect กับผู้คนมากมายหรอกเราขอแค่ connect กับกลุ่มคนกลุ่มหนึ่งที่เขาเข้าใจเราแล้วก็เป็นมิตรที่ดีต่อเราแค่นี้ก็เพียงพอแล้วนะครับทีนี้ เมื่อเรารู้อย่างนี้เนี่ยเรารู้แล้วว่าเฮ้ยโซเชียลมีเดียเนี่ยมันสามารถช่วยให้เรา connect กับผู้คนได้แต่ถ้าเกิดเราเล่นมันมากเกินไป หรือว่าเราเสพติดมันมากจนเกินไปมันจะยังเป็นคุณประโยชน์ต่อเราจริงๆหรือ อ่าพอมาถึงตรงนี้แล้วผมก็อึ้งเลยครับเพราะว่าโซเชียลมีเดียเนี่ยนะครับคือเอาจริงๆแล้วเนี่ย Facebook YouTube Twitter หรือแม้แต่เว็บไซต์ต่างๆเนี่ยนะครับ การออกแบบของเขาเนี่ยคือเขาต้องการเน้นออกแบบเพื่อให้เราเนี่ยใช้สื่อของเขามากที่สุดเท่าที่จะทำได้นานที่สุดเท่าที่จะทำได้ทำให้เราเสพติดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้เพราะว่าอะไรคิดสิเขาอยากเปลี่ยนโลกใบนี้ให้ดีขึ้นหรือเขาอยากสร้างสรรค์แพลตฟอร์มที่ทำให้คนอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขอย่างนั้นหรือเหตุผลสวยหรูเหล่านั้นก็อาจจะเป็นส่วนหนึ่งครับแต่ความจริงที่เราไม่สามารถปฏิเสธได้ก็คือสาเหตุที่เขาต้องทำให้เราติดโซเชียลมีเดียอย่างหนัก นั่นเพราะ เวลาของเราคือรายได้ของเขา เวลาของผมในการเล่น Facebook คือรายได้ของบริษัท Facebook เวลาของคุณในการดู YouTube ก็คือรายได้ของ YouTube และ Creator เวลาของคุณในการเล่น Twitter ก็คือรายได้ของ Twitter เขาทำรายได้ได้อย่างไร เขาก็เอาคุณไปขายให้กับบริษัทโฆษณา แล้วบริษัทโฆษณาก็จะส่งสินค้ามาให้คุณโดยการจ่ายเงินผ่านแพลตฟอร์มนั้นๆ ด้วยเหตุนี้นะครับ ถ้าเกิดสมมติว่าเราเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเราไม่ติด เราไม่เสพติด บริษัทก็จะไม่ซื้อโฆษณา เจ้าของบริษัทก็จะไม่มีเงินนะครับ Facebook Twitter YouTube ก็จะไม่ได้เงิน ดังนั้นเขาจึงต้องพยายามออกแบบแพลตฟอร์มของเขาให้เราเสพติดมากที่สุดเท่าที่จะทำได้ เสพติดได้ขนาดไหน คุณคาวบอกเลยนะครับว่า เรามีแคมเปญรณรงค์เลิกบุหรี่ เพราะว่าบุหรี่เนี่ยมันส่งผลต่อสุขภาพร่างกายของเราโดยตรง Facebook YouTube Twitter หรือแม้แต่ ชื่ออะไรนะ อะไรนะ แอปของจีนที่กำลังดังๆอ่ะ TikTok เออ นะครับ เขาจะทำให้เราติดเหมือนบุหรี่เลย สถานภาพการติดนะครับของโซเชียลมีเดียต่างๆ จะทำให้เราเหมือนสูบบุหรี่ครับเวลา แล้วเราก็ลองสังเกตดูตัวเองดูนะว่าเวลาที่เราเออไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียนะครับ เรารู้สึกหงุดหงิดไหม เรารู้สึกกระสับกระส่ายไหม เรารู้สึกเหมือนแบบแหมชีวิตมันขาดอะไรไปบ้างหรือเปล่า ใช่ครับ นั่นคืออาการของการเสพติด เพราะว่าอะไร คุณคาวบอกว่ามนุษย์เราเนี่ยจะมี ความชื่นชอบในเรื่องของการพยายามคาดเดาอนาคตอยู่ครับ นั่นเป็นต้นเหตุที่ทำให้เราชอบการพนัน ชอบการเสี่ยงทาย ชอบการลุ้นโชคนะฮะ คุณคาวบอกแอปเหล่านี้แพลตฟอร์มเหล่านี้ออกแบบมาให้เราเหมือนเล่น slot machine นะครับ เวลาเราไปเล่น slot machine เนี่ยเราจะได้รางวัลหรือเปล่าเราก็ไม่รู้ซึ่งแน่นอนว่าส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้หรอก แต่ในระหว่างที่ลุ้นเนี่ยร่างกายมันจะหลั่งสารกระตุ้นที่ทำให้เรามีความสุขครับ โซเชียลเหล่านี้เขารู้ดีครับว่าวิธีการที่จะทำให้เราเสพติดคือเราจะต้องหลั่งสารที่กระตุ้นความสุขให้ได้ ดังนั้นเขาก็เลยต้องพยายามทำให้เราเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเหมือนสล็อตนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเลื่อนฟีดต่อไปเนี่ยเราจะเจออะไร ถ้าเราเลื่อนฟีดต่อไปเราจะเจอทีเด็ดอะไรหรือเปล่า เราจะเจอกระแสอะไรที่จะทำให้เราตื่นเต้นเหมือนถูกรางวัลแจ็คพอตหรือเปล่า ซึ่งผมอ่านมาถึงตรงเนี้ย ผมก็เอามาเทียบกับตัวเองนะครับ ก็เออยอมรับว่าจริงนะ เวลาไปกินข้าวอย่างเงี้ยระหว่างรออาหารก็ไม่มีอะไรทำอ่ะหงุดหงิดก็หยิบโซเชียลมีเดียขึ้นมาเล่นนะครับ อยู่บ้านนั่งหน้าคอมพิวเตอร์โอ้ก็ไม่มีอะไรทำอีกอะก็เปิดโซเชียลมีเดียแล้วกัน ถ้าเราเข้าไปหาข้อมูลเพียงเล็กน้อย หรือเข้าไปหาข้อมูลที่สำคัญต่อชีวิตเราจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นประโยชน์ต่อเราอย่างมหาศาล อันนี้ไม่เถียง แต่ถ้าเกิดเราเข้าไปแล้วเราก็ อืมสักหน่อยละกันเลื่อนฟีดดูชีวิตคนนู้นคนนี้คนนั้นเท่ากับว่าเรากำลังเอาเวลาที่เป็นทรัพยากรที่มันไม่มีทางที่จะเพิ่มเติมในชีวิตได้แล้วเนี่ยเอาไปซื้อความบันเทิงที่ลุ้นเหมือน slot machine ลุ้นเหมือนการเล่นแบบเล่นการพนันนะฮะก็คือเอาเวลาของเราไปแลกกับการที่เลื่อนดูฟีดซิว่าเอ๊ะมีใครอัพอะไรบ้างมีอะไรเป็นกระแสบ้างซึ่งส่วนใหญ่สิ่งที่เราได้กลับมามันก็จะเป็นข้อมูลที่ไม่ได้สำคัญกับชีวิตเราสักเท่าไหร่ครับทีนี้ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วคุณมีความสุขคุณก็เล่นไปเถอะผมก็ไม่ได้ว่าอะไรคุณเขาก็ไม่ได้ว่าอะไรนะครับแต่ถ้าเกิดคุณเล่นแล้วเคินแล้วคุณเนี่ยเริ่มรู้สึกว่าเฮ้ยชีวิตของเรามันไม่มีความสุขทำไมเราถึงไม่ชอบตัวเองไม่ชอบไลฟ์สไตล์ตัวเองเราหาความฝันของเราไม่เจอเราไม่รู้ว่าเราเก่งอะไรหรือว่าเราถนัดอะไร สิ่งที่เราจำเป็นต้องทำอย่างยิ่งก็คือการลดรับข้อมูลเข้ามาในสมองครับหรือว่าในทางต่างประเทศเนี่ยเขาเรียกว่า information diet นะครับซึ่งคำนี้เป็นคำที่ผมได้ยินครั้งแรกนะฮะจากรายการพุททอล์กพุทโธโดยคุณครูลูกกอล์ฟเนี่ยเขาบอกว่าเขาเล่นโซเชียลมีเดียแล้วเขารู้สึกว่าชีวิตของเขาเนี่ยมันกำลังสูญเสียสมดุลเขาก็เลยฝึก information diet เจ็ดวันครับแล้วผมก็ฝึกตามเขาบ้างแล้วก็ปรากฏว่าในระหว่างที่เราไม่ได้เล่นโซเชียลมีเดียเนี่ยโอ้แรกๆหงุดหงิดหงุดหงิดมาก หงุดหงิดที่ว่ารถยนต์ขับผ่านแล้วเสียงเข้ามาเนี่ยหงุดหงิดมากนะฮะรู้สึกแบบเอ้ยเหมือนชีวิตขาดอะไรไปสักอย่างแต่พอเลิกเล่นไปสักพักนึงก็เราก็รู้สึกว่าเฮ้ยตัวเราเนี่ยได้รับความสงบมากยิ่งขึ้นเรารู้สึกมีความอิ่มเอิบใจมีความสุขในชีวิตมากยิ่งขึ้นมองโลกในแง่ดีมากยิ่งขึ้นแล้วก็มีเวลาเอาไปทำเรื่องอื่นมากยิ่งขึ้นนะครับซึ่ง หลายคนที่ปรึกษาผมเนี่ย ว่าพี่วิทย์คุณวิทย์น้องวิทย์อยากจะหาตัวเองไม่รู้ว่าตัวเองควรจะทำอะไรอยากจะสร้างเส้นทางในตัวเองแต่ก็ไม่รู้จะเริ่มต้นอย่างไรควรจะทำยังไงดีเขาควรจะทำอะไรผมก็มักจะบอกเขาว่าให้คุณลองฝึกเรื่องของ Digital Minimalist เนี่ยแหละครับคือการหยุดรับรู้ข้อมูลจากทุกสิ่งทุกอย่างแล้วหันมาอยู่กับตัวเองจริงๆเพราะว่าจริงๆเนี่ย Facebook YouTube Twitter ช่วยทำให้เรา connect กับผู้อื่นได้ แต่สิ่งเหล่านี้ไม่สามารถทำให้เรา connect กับตัวเองได้ครับ อยากค้นหาตัวเองทำอย่างไรเราก็เข้า Google แล้ว Google ก็จะมีบอกเคล็ดลับการค้นหาตัวเองห้าข้อที่จะทำให้คุณเป็นคนใหม่ที่ดีกว่าเดิมแต่พอเราเข้าไปอ่านเรารู้แล้วเราก็ มันก็เป็นข้อมูลที่ไม่ได้ช่วยเปลี่ยนแปลงชีวิตเราจริงๆเพราะว่าสุดท้ายเราก็เอาข้อมูลของคนอื่นมายัดสมองของเรา สิ่งที่เราต้องทำจริงๆคือการนั่งคุยกับตัวเองครับและการนั่งคุยกับตัวเองจะเกิดขึ้นไม่ได้เลยถ้าคุณยังอนุญาตให้ให้ชีวิตของคนให้ชีวิตของคนอื่นเนี่ยมันเข้ามาสอดแทรกชีวิตของเราอะครับยิ่งเรารับข้อมูลเยอะเท่าไหร่ความรุงรังในชีวิตของเราก็จะมีมากยิ่งขึ้นเท่านั้นดังนั้นการที่คุณจะเป็น Digital Minimalism เนี่ยมันไม่ได้เป็นแค่ว่าจะทำให้คุณแบบเลิกเล่น Facebook แล้วชีวิตก็สงบสุขมันไม่ใช่ครับคุณประโยชน์ของมันมีมากกว่านั้นคือเมื่อคุณเลิกเล่น คุณจะไม่ได้เอาชีวิตของตัวเองไปเปรียบเทียบกับชีวิตของคนอื่น เฮ้ยทำไมคนนู้นซื้อบ้านหลังใหญ่จัง ทำไมคนนี้มีรถใหม่อีกแล้ว รถแบบหรูหราไฮโซ ทำไมคนนั้นได้ไปเที่ยวต่างประเทศอีกแล้ว เปรียบเทียบไปเปรียบเทียบมาเนี่ย ถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบแล้วเกิดแรงบันดาลใจในการใช้ชีวิต ก็ดีครับ ถือว่าเป็นประโยชน์ แต่ถ้าเกิดคุณเปรียบเทียบแล้วมันเกิดอาการน้อยเนื้อต่ำใจ มันก็เป็นโทษต่อตัวคุณเองอ่ะ คุณก็เลิกเปรียบเทียบดีกว่าด้วยการไม่ต้องไปรับรู้เรื่องราวของคนอื่นเลยนะครับรวมไปถึงถ้าเกิดคุณเลิกเอ่อเลิกเล่นโซเชียลมีเดีย คุณก็จะมีเวลาไปทำในสิ่งที่มันสำคัญกับชีวิตคุณมากยิ่งขึ้น อย่างเช่นในหนังสือเนี่ยนะครับ เขาก็เขียนว่าพอเลิกเล่นโซเชียลมีเดีย เขาก็ไปฝึกโยคะ ไปออกกำลังกาย ไปเรียนในสิ่งที่ตัวเองอยากจะเรียนจริงๆ ไปหัดเล่นดนตรีนะครับ ไปทำอาชีพเสริมที่ทำให้ตัวเองมีรายได้มากกว่าเดิมนะครับ ดังนั้นถ้าเกิดคุณเป็นคนหนึ่งที่กำลังหลงทางกับชีวิต และรู้สึกว่าโซเชียลมีเดียต่างๆกำลังครอบงำชีวิตคุณมากจนเกินไป และคุณเริ่มหลงทาง วิธีการที่ดีที่สุดไม่ใช่การตามหาโค้ชไม่ใช่การตามหาข้อมูล ไม่ใช่การตามหาหนังสือ แต่เป็นการ ฝึกนิสัยแบบ Digital Minimalist แล้วถามว่าควรจะฝึกนานแค่ไหน คุณคาวนะครับบอกว่า สามสิบ วัน สามสิบ วัน ฝึกเลย แต่ฝึกในที่นี้ก็ไม่ได้หมายความว่าถ้าคุณทำงานแบบขายของออนไลน์ คุณจะไม่เปิด Facebook ดูเลยไม่ใช่นะครับ คุณสามารถเข้าสื่อต่างๆได้เพียงแต่ต้องเข้าแบบมีเหตุผล เข้าแบบมีจุดมุ่งหมายรองรับว่าเราจะเข้าไปเพื่ออะไรนะฮะ แล้วพอคุณทำได้ปุ๊บภายใน สามสิบ วัน คุณค่อยตัดสินใจอีกทีหนึ่งก็ได้ว่าคุณจะเอาอย่างไรเกี่ยวกับชีวิตบนโลกดิจิทัลต่อไป แต่สำหรับผม ผมอยาก challenge คุณครับว่า ไม่ต้องถึงขั้น สามสิบ วันหรอก เอาแค่ ห้า วันก็พอ แค่ ห้า วันคุณก็สามารถสัมผัสได้แล้วครับว่าคุณจะรู้จักตัวเองมากยิ่งขึ้นอย่างแน่นอนนะฮะ หนังสือเล่มนี้ Digital Minimalism เนี่ยมันเปลี่ยนชีวิตผมก่อนที่ผมจะอ่านมันซะอีกนะครับ ดังนั้นถ้าเป็นไปได้ผมอยากให้คุณอ่านนะ แต่ว่า ราคามันค่อนข้างแรงนิดนึงนะครับ แรงนะ ราคาอยู่ที่ประมาณเอ่อราวๆสามร้อยกว่าบาทนะครับ ผมซื้อมา สามร้อยเก้าสิบ มั้ง อันนี้จำได้ไม่ค่อยแม่นนะครับ ราคามันแรงนิดนึง แต่เนื้อหาของมันก็คุ้มค่าเช่นเดียวกัน ถ้า Facebook YouTube กับอ่า อะไรนะ TikTok นะครับ Twitter กำลังทำลายชีวิตคุณ คุณก็ต้องตัดสินใจเอาเองแล้วครับ ว่าคุณจะเดินหน้าไปกับสื่อแพลตฟอร์มเหล่านี้ต่อ หรือจะหยุดและหันมาทบทวนชีวิตของตัวเอง นั่งคุยกับตัวเอง ทำความรู้จักตัวเองแบบที่ไม่ต้องให้ใครมาสอนคุณ จริงๆ จังๆ เสียทีหนึ่งครับ เล่มนี้ซื้อได้ครับ ดีมากๆ การันตี